สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เออ พ่อ ลาวก็บ่อยากไปหาหมอเองนั่นล่ะ หมอขนาดหมอมาหานี่ สิมาถวายการรักษาอยู่วัดก็บ่เอา ครับ ครับผมครับ เอา ไฟคือดับ ครับผม ก็จะเป็นงานมหากุศลนะครับ งานมหากุศล ทั้งบวงสรวงไหว้ครูทำบุญตักบาตรประจำปี แล้วก็ทั้งเป็นวันเกิดของแอนอรดีด้วยนะครับ จริงๆ วันเกิดก็คือวันที่ 6 นะฮะ แต่เราก็รวบยอดวันที่ 5 ถือว่าเป็นการทำบุญวันเกิดด้วย วันที่ 6 ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ก็จะจัดอยู่ตรงนี้ครับ โต๊ะนะครับ โต๊ะจีนตอนนี้น่าจะเต็มแล้วครับ โต๊ะ 4,000 บาท นั่งได้แปดคน โต๊ะ VIP นะครับ แต่ถ้าใครจองโต๊ะไม่ทันก็ซื้อบัตร 150 นะครับ ที่หน้างานไม่ต้องจองนะครับ มาซื้อที่หน้างาน จอดรถที่วัด เราเดินมานิดเดียวนะครับ หลวงพ่อกลับแล้วบ่ครับ สาธุครับ หลวงพ่อเพิ่นมาเมตตาจัดสถานที่ให้ รถตู้คันนี้ติ รถหยัง <laughs> จีวรบ่ปิวเบิ่นๆ ติหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดคำเลียง ระวังจีวรเข้าซี่รถเด้อล่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อเพิ่นใส่หมวกพร้อมนะครับ
พาค่อยไปค่อยมาเด้อ ระวังซี่รถเนี่ยล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อหลวงน้อง หลวงน้อง เอ อันโต๊ะดำเพิ่นได้ใส่บ่อันพี่วิทย์ เพิ่นบ่ได้ใส่แล้วแม่นบ่ ไอ้ที่ผมว่าสิเอามาตั้งเศียรแหม เพิ่นบ่ได้ใส่แล้วเนาะ ถ้าบ่ได้ใส่เอามาตั้ง อันนี้สิให้หลวงลุงนั่งนะ เอาอันเดียวครับ คือเฮาสิเอาอันนั้น พี่วิทย์ ไปเอาโต๊ะในอันนั้นดีกว่า ในออฟฟิศเฮา โต๊ะกลางอะ โต๊ะไม้แกะสลักน่ะไหมครับ เอามาไว้ตรงกลางๆนี่ก็ได้ อันนี้เอาไว้หม่องเก่า ครับ จริงๆแล้วมบหายปวดยังก็ดีขึ้นแล้วครับ หมอมาฉีดยาถึงบ้านอีกรอบหนึ่ง ครับ ถึงนอนอยู่บนรถบางทีมันก็บ่ได้เหยียดมันก็ ทั้งทำงานเนาะใส่ส้นสูงครับผมก็เป็น ผมก็เคยเป็นมาแล้วจนแบบว่า คือพอมันเจ็บมากเนี่ยมันหอดบ่อยากเฮ็ดอีหยังเลย ผมก็เคยเป็นคือใส่ส้นสูงมาตั้งแต่เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้เวลาผมใส่รองเท้าที่ใส่รองเท้าเล่นหมอลำ แต่ก่อนผมใส่4 นิ้วเดี๋ยวนี้ใส่แค่2 นิ้วเพราะอะไร มันอายุมันเพิ่มขึ้นแล้วทีเนี้ย มันสะสมเนี่ยฮะเราทีนี้มันก็แบบตึงตึงขึ้นไปฮอด หลังกระดูกนะครับตึงไปฮอด ข้างหลัง ครับ แล้วทีนี้นะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มตอนนี้ก็ยังสามารถเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ เข้ากลุ่ม139 บาทถือว่าได้ทำบุญกับบอย ได้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับแอนนะครับทุกอย่างที่พี่น้องสนับสนุนมา ตอบแทนด้วยผลงานการแสดง นะฮะ พี่น้องสิได้เบิ่งคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์139 บาท นะฮะได้เห็นบรรยากาศงานบุญเนี่ยมันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้นี่ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับศิลปินแห่งชาติมานะครับ ก็บ่อยากให้พลาดนะทั้ง2 วันนะครับ139 บาทได้ดูทั้ง2 วันเลย นะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วแอนดีขึ้นแล้วครับ อุ้ยเพลงฝรั่งจะเฝ้าเปิดมันลิขสิทธิ์ผมไลฟ์สดอยู่ บอกแล้วผ่อนเพลงฝรั่งลงเนี่ย ผมลืม <laughs> โอ้พี่ต้น เดี๋ยวเพจผมปิว <laughs> อันไหนก็เอาตั้งกลางนี่ก็ได้ครับ เอาผ้าขวนลงแล้วก็เอานี่เอาไปไว้หมองเก่า
เอาผ้าขวนมาตั้งข้างนี้
แม่นครับเอาผ้าขวนตั้ง อันนี้เป็นลิขสิทธิ์พี่ต้นเองใช่ไหมครับอันนี้ของพี่ต้นเองโอเค พรุ่งนี้เราก็เปิด ลักษณะนี้แหละครับตั้งแต่เช้าเลยเปิด เพลงที่เป็นมงคล คุ้มมากตื่นตา ตื่นเต้นรอดูครับผม แต่ถ้าใครมาหน้างานก็วันที่659 บาทโอ้ย150 บาท มีส่วนลดบอสแคร์อีก40 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าใครมาพรุ่งนี้ ไม่ได้เสียตังค์นะฮะ ทำบุญตามกำลังศรัทธาแล้วแต่สะดวกไม่ทำก็ไม่เป็นไร มีข้าวมีขนมมาตักบาตร มาใส่บาตรนำกันก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนำกันแล้ว เกือบเคิ่งโดม ปะรำพิธีเกือบเคิ่งโดม อันนี้เราจะสำหรับแบบสู่ขวัญ แอนเอาไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ อ๋อครับผม
ที่แรกไปว่าอยู่เอ้าเขาคือว่าอยากขึ้นมาอีกให้เด็กน้อยยางฟังนั่นจะของ
สู่ขวัญเพิ่นบ่เคยสู่ขวัญวันเกิดจักเทื่อแอนน่ะ ครั้งแรกเลย อย่าลืมบอกแม่เตรียมไข่กับอีหยังล่ะตอนนั้นพ่อปอแล้ว ไข่กับ เหล้า เอาเหล้าลี่มาใส่ก็ได้ มีไข่มีกล้วยข้าวต้มเนาะ ไข่กล้วยข้าวต้มดอกไม้ เพชรพลอยกำลังเด้ แม่เอาให้เพิ่นไว้ก็ได้ครับ ลืมบ่ได้ ลืมอันนี้ นี่ยายสวยลืมเอากันพ่อใหญ่สีหาไปใส่กรอบไหมอันนี้พ่อเบียบ พ่อสีหาปุริสายนะครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน แล้วก็พ่อระเบียบวาทศิลป์นะครับนี่เป็นคู่ในสายของบอยนะแล้วก็พ่อสมจิตบ่ทันมีลูกเพราะเรายังสุขภาพแข็งแรงอยู่
จีจี
นี่เป็นรูปวาดนะครับ ผู้หญิงที่สวยและก็ใจดีที่สุด ในชีวิต
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
เพราะว่าเราซื้อสวยครับ
เช็คเช็ค
พรุ่งนี้ก็จะ ส่งบุญไปถึงยายสวยด้วยนะครับ
เช็คเช็คเฮ้เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่ต้นมีไมค์กี่ตัวครับ โอเคครับ มันจะมีลำเรื่องอยู่ ลำเรื่องช่วงที่พระฉันเสร็จก็จะเป็นแบบให้หมอลำ มาลำให้ในขณะที่หลวงพ่อฉันประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตนะฮะในวันที่ 6 นะครับ บัตร 150 บาทเข้ามาชมหน้าเวทีได้เลยนะฮะ ส่วนโต๊ะ VIP ไม่แน่ใจว่าเต็มแล้วหรือยังนะครับก็สามารถสอบถามแอดมินได้เช่นเดียวกัน โดยกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ VIP โต๊ะละ 4,000 บาทนั่งได้ 8 คนมีอาหารและเครื่องดื่มครับ ส่วนบัตรหน้างาน 150 บาทนะฮะมีส่วนลด 40 บาทสำหรับมาแลกซื้อบอสแคร์ ก็จะมีขายเบียร์นะครับขายเองไม่ได้มีร้านค้าไม่ได้รับร้านค้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวที ในส่วนคอนเสิร์ต ตรงนี้นะครับ น้องๆก็กำลังซ้อมเต้นบนเวที เม่นมัดขึ้นดีๆเนี่ยเอาแม็กยิ่งมายิ่งอะไรตัวลูก เขาเฮ็ดซัวข้าวไว้ซื้อบ่ได้ใส่อยู่แล้วแต่ว่าพ่ออยากให้มันเรียบร้อยซื้อ ฮะ จริงๆมันมีอยู่เด้แต่ว่ามันอยู่ใส่บ่ เอาแม็กยิ่งขึ้นก็ได้นะ ให้มันลอยทั้งรางก็ได้ เพราะแต่ข้างบนมันงามแม็กยิ่งอยู่ในตู้อยู่ในบ้านน้องเม่นย่างแบว หาใส่ได้สามีดีๆโอ้ยสาธุขอบคุณครับ ย่องข่อยเนี่ย นอนแล้วเฮ้ยบ่น้องเพชรน้องพลอยกับแม่เพิ่นแอนก็ ฉีดยาหมอมาฉีดยาอีก ปูลงน้ำแล้วครับ ลงลุงมาเอาปูลงน้ำแล้ว อ่างทอง แมนเอาขึ้นให้มันตึงๆเอาแม็กยิ่งไงน้องเม่นแน่ไอ้ นี่บอยศิริชัยครับแอนอรดีสีนี้ บอยสีนี้ครับ หน้าออฟฟิศหน้าบ้านใหญ่เลย หาเงินใหญ่เลยครับ เอายังไม่นอนเหรอครับ ยังไม่นอนเหรอคะ นอนเพิ่งตื่น แม่จ๋าไปไหนแม่จ๋าเข้าห้องแล้วเหรอ อือฮึ แม่ อืมคิดสิ อืม อืม เอา จุ๊บก่อน พ่อจุ๊บก่อน หอมแก้มหน่อย เอา บายบาย หนูไม่ง่วงเหรอคะ ไม่ง่วงเหรอคะลูก น้องพลอย ใครชื่อพลอยยกมือ ซีซี่ เพิ่นถือใจอหย่างบุ นี่หยังถือใจอหย่างลูก ถือใจอหย่างครับ อืม อืม อืมอืม เอา โอ้ยเคาะห้อง แม่ เคาะห้องแม่ แม่ทำอะไร แม่ทำอะไร จ้า เอาเขาไปหาแม่เมื่อแล้วบัดนี้ แม่เพิ่นเสียอาบน้ำ